เป็นเกาต์ปวดข้อมันทรมานมากครับ เป็นเกาต์ปวดข้อ มันทรมานมากครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดตามข้อตามกระดูกนะครับ แล้วก็ไปทำงานก็ลำบากนะครับ มันคิดอะไรไม่ค่อยออกครับ เพราะว่าเวลาที่มันปวดนั้นเนี่ย มันไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไร ใครเข้ามาใกล้ก็หงุดหงิดไปหมดนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยงานผมเสียมากๆนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคิดอะไรก็ไม่ค่อยจะออก เพราะมันผ่านแต่จะหงุดหงิดอย่างเดียว เพราะมันผ่านแต่จะหงุดหงิดอย่างเดียว นอนก็ไม่หลับ มันปวดทั้งวันปวดทั้งคืน ลมพัดผ่านก็ปวด หลังจากที่ผมทนไม่ไหว ผมจึงตัดสินใจสั่งซื้อดีเกามากินสองกล่อง หลังจากที่กินไปได้สองกล่อง อาการผมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะ เดินไปไหนมาไหนบางทีปวดข้อ วิ่งก็ไม่ได้ ออกกำลังกายก็ไม่ได้ แต่หลังจากกินดีเกาได้สองกล่อง อาการตอนนี้ดีขึ้น วิ่งออกกำลังกายได้เบาๆ ว่ายน้ำได้ ใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้น ทำงานได้ดีกว่าเดิมครับ เพราะว่าไม่ต้องมาทนปวด ไม่ต้องมาทนรำคาญ ใครที่เป็นเหมือนผม ลองสั่งซื้อดีเค๊าท์มากินดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ